รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกลไม่นานในสักวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการปันฝันปันยิ้มค่ะรายการที่พร้อมจะเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือสังคมนะคะออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์หลังข่าวภาคเที่ยงทางช่องห้าแห่งนี้สำหรับวันนี้นะคะกิฟจะพาคุณผู้ชมมาตามน้องๆจากโรงเรียนอนุบาลหมู่บ้านเด็กสารรักมูลนิธิเด็กนะคะไปเที่ยวกันที่ทุ่งทำนาที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะซึ่งกิจกรรมนี้นะคะโครงการปันฝันปันยิ้มอยากจะสานฝันให้กับน้องๆนะคะได้มีโอกาสได้เรียนรู้นอกสถานที่โดยมีหลายภาคส่วนได้ร่วมสนับสนุนตอนนี้น้องๆน่าจะพร้อมในการไปเที่ยวแล้วตามไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะก็มีทั้งหมดสามสิบคนด้วยกันค่ะเมื่อมาถึงแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ของทุ่งทำนาก็จะแบ่งน้องๆออกเป็นกลุ่มๆเพื่อทำกิจกรรมตามฐานแต่จะมีฐานการเรียนรู้อะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ไหมครับโอเค โอเคไหมครับ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะกิฟก็อยู่กับครูเก้งนะคะ ผู้ที่จะมาดูแลการทำกิจกรรมของน้องๆ ในโครงการปันฝันปันยิ้มพาน้องเที่ยวสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะครูเก้งคะวันนี้ทุ่งทำนาได้เตรียมกิจกรรมอะไรไว้ให้น้องๆบ้างคะ
ก็เป็น full zone ทั้งหมดนะครับ ก็คือเริ่มกันตั้งแต่ paint กระถางครับ
ค่ะ
เราจะมาดูกันเรื่องศิลปะ การใช้สมาธิ
อืม
เพราะว่าเวลาที่น้องๆเดินทางมาเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะดูข้างทางมาตลอด เราเริ่มมาตั้งสมาธิกันก่อนด้วยการ
ค่ะ ค่ะ
paint กระถาง
อืม
กิจกรรมนี้เราไม่ใช่ไม่ได้มาดูพฤติกรรมของเด็กนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมนี้มาดูพฤติกรรมผู้ปกครองครับ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าศิลปะเป็นอะไรที่ไม่มีอะไรผิด
ค่ะ
น้องมีสิทธิ์ที่จะระบายยังไงก็ได้ แต่ผมจะค่อยดูว่าผู้ปกครองอ่ะจะใส่ pattern อะไรเข้าไปให้ลูกบ้าง
ค่ะ
ส่วนใหญ่กิจกรรมนี้เต็มที่ครับสำหรับน้องๆ เขามีสิทธิ์ที่จะระบายอะไรก็ได้ แล้วก็ดูดูได้ครับว่าน้องอ่ะเป็นคนคิดอะไรอยู่
อืม
จากศิลปะนี่แหละว่าเขาเป็นคน
ค่ะ
pattern ขนาดไหน เขาเป็นคนขี้โกงขนาดไหนจากศิลปะได้เหมือนกันครับ แล้วก็ดูจากคุณพ่อคุณแม่เป็นหลักเลยว่า เขากำลังสร้าง pattern ให้ลูกอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าเด็กยิ่งเล็กก็ยิ่งไม่จำเป็นต้องไปใส่อะไรให้เขา ให้เขาระบายไปเลยเอ่อแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับปลูกข้าวโพดครับ เอาดินใส่ในกระถาง
ค่ะ
แล้วก็จะเป็น homework กลับบ้านก็คือ อีกประมาณสามวันจะเริ่มงอก อีกหนึ่งสัปดาห์จะเริ่มลงดิน
อืม
นั่นคือ homework ที่เขาต้องกลับบ้านหนึ่งชิ้นละ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จต่อมาครับในสถานที่หนึ่งยังไม่จบนะครับ ก็ยังมีปั้นดินเหนียวอีก
ค่ะ
เราจะได้ปั้นดินเหนียวกันว่าจะปั้นเป็นรูปอะไรได้บ้าง เรารู้จักดิน
อืม
สร้างกล้ามเนื้อมือกัน
ค่ะ
ว่า กล้ามเนื้อมือ สิ่งที่คิด สิ่งที่ปั้นอยู่ สิ่งที่สัมผัสอยู่มันออกมาแบบเดียวกันไหม แล้วก็เมื่อปั้นดินเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มไปเลี้ยงอาหารสัตว์กันครับ
อืม ค่ะ
หลังที่สองก็จะเป็นเริ่มจากการเลี้ยงอาหารสัตว์ก่อนเลย เก็บไข่จับลูกไก่เล่นลูกเจี๊ยบ
ค่ะ
ลูกเป็ดอะไรของเราไปเรื่อยเปื่อยตลอดทาง
อืมค่ะ
หมูเหมออะไรของเราไปตลอดทาง เก็บไข่เสร็จเราก็จะมาทำไข่เค็มกัน พอทำไข่เค็มเสร็จปุ๊บเราก็จะมาทำไข่ครก เป็นอีกหนึ่งเมนูของที่นี่ แล้วก็จะเป็นส่วนส่วนไฮไลท์ของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นสไลเดอร์โคลน
อืม ค่ะ
เราจะเริ่มจากการเกี่ยวข้าวก่อนครับ ดำนา
อืม ค่ะ
ดำนาแล้วก็ไปสไลเดอร์โคลนเล่นน้ำกัน เพื่อล้างตัวชำระล้างกันกันกันก่อนจะกลับบ้าน แล้วก็โซนที่สี่ที่ผมอยากจะนำเสนอช่วงนี้ก็คือ
ค่ะ
ถุงผ้าครับ ตอนนี้เรามีถุงผ้าแล้วของเราเองแล้ว
อืม ค่ะ
<coughs> เวลาไปข้างนอก
ค่ะ
สะดวกซื้อทั้งหลายเราจะได้มีเป็นของตัวเอง เป็นผลงานของลูกตัวเอง
ค่ะ
เป็นของเราเอง แล้วก็มัดย้อมข้าวแตนแล้วก็ฝอยทองครับ
ครูเก้งคะทราบอยู่แล้วว่ากิจกรรมเหล่านี้มันเสริมสร้างทักษะแต่ให้ข้อคิดยังไงบ้างอะคะ
แต่ละกิจกรรมครับที่เราบอกกันตลอดเวลาก็คือสัมผัสทั้งห้า
ค่ะ
ทำไมที่นี่ถึงพยายามให้เด็กใช้มือจับตลอด ให้เขาสังเกตตลอด ให้เขาฟังตลอด เพราะสัตว์อยู่ข้างนอกหมดเลย
ค่ะ
ทุกอย่างอยู่รอบตัวเขาหมดเลย เขาต้องฟัง เขาต้องคอยสังเกต เขาต้องคอยมอง เขาต้องคอยจับ ทุกอย่างที่นี่ไม่มีคำว่าเลอะครับ เลอะก็เลอะไปเดี๋ยวล้างได้
อืม
ผมจะใช้คำนี้ตลอดว่า เลอะก็ล้าง เลอะก็ล้าง กิจกรรมแต่ละกิจกรรมค่อยๆเลอะไปเรื่อยๆครับ ตามโซน ตามฐาน พอเขาเริ่มเหนื่อย พอเขาเริ่มจับ เขาเริ่มเลอะไปทีละนิดทีละนิด สุดท้ายแล้ว เขาก็จะรู้สึกว่าฉันไม่มีจะเสียละ
ค่ะ
ฉันลุยให้สุดเลยดีกว่า
อืมค่ะ
มันถึงง่ายกับสไลเดอร์โคลนไงครับ แล้วก็ให้เขารู้จักว่าธรรมชาติเนี่ยแต่ละจุดเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็วิธีการเอาตัวรอด
ค่ะ
กับสิ่งที่เขาเผชิญอยู่เขาจะแก้ไขเป็นปัญหายังไง ส่วนใหญ่แล้วพี่เลี้ยงที่นี่จะไม่ชี้นำนะครับ
ค่ะ
จะคอยประคอง
อืมค่ะ
ว่าน้องจะตัดสินใจยังไงมากกว่าที่จะยูต้องทำแบบนี้สิยูต้องทำแบบนั้นสิ เขาจะคอยดูว่าน้องอยากจะได้แบบไหน แล้วยังถ้าสิ่งที่น้องทำอยู่ยังปลอดภัยอยู่แล้วพี่เลี้ยงสามารถ protect และ cover ทั้งหมดได้เขาจะปล่อย
ค่ะ แล้วทุ่งทำนาเรามีการเลือกกิจกรรมเหล่านี้ให้กับน้องๆยังไงคะ
เรื่องกิจกรรมกิจกรรมที่นี่มาจากเด็กจริงๆเลยครับ ส่วนใหญ่แล้วตั้งแต่เริ่มต้นมา ส่วนใหญ่แล้วน้องพาไปเล่นมากกว่าด้วยซ้ำส่วนใหญ่ผมพาไปปุ๊บเขาก็จะมีอะไรที่เขาคิดขึ้นมาครับว่าชอบแบบนี้หรือเราดูพฤติกรรมเด็กเป็นหลักว่าทำไมต้องเล่นแบบนี้ทุกคนหลายคนทำไมต้องเล่นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ค่อยใส่เข้าไปอย่างเช่น เมื่อก่อนเก็บไข่กัน
อืม ค่ะ
พอได้ไข่มาปุ๊บอยากตอกอ่ะเราไม่มีต่อว่าตอกแล้วไปไหนอ่ะก็เลยทำไข่ครกให้เก็บไข่มาไม่รู้เอาไปไหน
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่รู้จะเอาเก็บไปทำอะไรต่อ เราก็ทำไข่เค็มมา
อืม
อย่างเมื่อก่อนสไลเดอร์ไม่มี
ค่ะ
ก็ก็เห็นเขาชอบเล่นคันดินอ่ะ ผมก็ทำไมต้องขึ้นไปคันดินแล้ว กระโดดลงมาลูดลงมาแล้วมันสนุกตรงไหนก็ศึกษาแล้วก็มาทำ คือกิจกรรม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่มาจากพฤติกรรมเด็กเกือบทั้งหมดครับไม่ได้เกิดจากว่าฉันอยากให้แกทำนะ แต่เกิดจากว่าเขาอยากจะทำแล้วเราแค่ใส่ลูกเล่นของเราไปให้เขาเล่นและปลอดภัยเท่านั้นเองครับ
ครูเก้งคะอยากจะให้ฝากถึงการพาเด็กด้อยโอกาสมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ
ครับผมสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับหรือว่าไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้ก็ได้กับน้องๆนะครับทุกๆคนผมว่าอย่างหนึ่งคือ เขา ผมจะมองเขาเป็นคนธรรมดาเสมอๆเป็นเด็กปกติเสมอๆแค่เราสอนกันเรื่องการแบ่งปันให้เขาให้มากขึ้นอย่างวันนี้ที่ทำไมผมถึงแบบแจกอย่างเดียวแล้วแชร์คนอื่นก่อนเพื่ออยากจะสอนให้เขารู้สึกว่าเขาก็เป็นผู้ให้ได้เสมอๆอย่างที่นี่ก็เหมือนกันครับ
ค่ะ
มีคนหลายๆคนจะมักจะบอกผมว่าอุ้ยพี่เก้งใหญ่แล้วพี่เก้งพยายามทำเยอะแยะเลยเดี๋ยวคงรวยผมจะบอกเสมอว่านั่นคือการไม่ให้เกียรติผมที่สุด ผมไม่เอางานของพ่อมาทำธุรกิจให้ร่ำรวย เหมือนกันครับที่นี่เมื่อมี เมื่อมีน้องๆหลายๆคนที่มาอย่างเงี้ยครับมาอุดหนุนเราอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งเราไปขยายต่อส่วนหนึ่งเราไปแบ่งปันแบบนี้แหละครับหลายๆกิจกรรมของน้องๆนะครับไม่จำเป็นที่นี่ไม่ได้เคยคุยเรื่องคอร์สก่อนครั้งแรกเราจะคุยกันเรื่องเด็กกันครั้งแรกก่อนว่าเด็กสามารถทำอะไรได้บ้างอายุเท่าไหร่มาเมื่อไหร่ยังไงมีพื้นฐานยังไงแต่ละบ้านมาเหมือนกันครับเรื่องเรื่องเด็กเป็นเรื่องหลักครับไม่ใช่เรื่องเรื่องที่เราจะต้องนั่งคุยกันเรื่องราคากันเสมอๆไปครับสิ่งหนึ่งที่ผมทำธุรกิจมาตลอดเวลาแล้วผมไม่เคยมีความสุขกับมันเลยคือ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมอยากได้ไปเรื่อยๆมาวันหนึ่งที่ผมได้เป็นผู้ให้ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่มีความสุขที่สุดอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่ได้อยู่กับวัตถุแล้วผมได้เข้าไปนั่งอยู่ในใจเด็กทุกๆคนผมได้ไปอยู่ใน ในความทรงจำของคนหลายๆคนอย่างเงี้ยผมว่าผมเป็นอมตะมากกว่าแบบนี้ดีๆกว่าอีกครับ
ท้ายสุดครูเก้งมีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ปกครองที่อยากจะพาบุตรหลานมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ
สำหรับกิจกรรมนะครับสำหรับที่นี่นะฮะก็ ไม่ต้องกลัวเลยครับไม่ต้องกลัวเรื่องไม่ปลอดภัยครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผมไม่ได้คิดค่าเข้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถไปเล่นกับลูกได้ตลอดเวลา ผมเชื่ออย่างหนึ่งคือว่าฮีโร่ที่ดีที่สุดของลูกมันต้องมาจากพ่อแม่ครับไม่ใช่พี่เลี้ยงที่นี่แล้วสำคัญที่สุด การใช้เวลาร่วมกันครับมันใช้เวลากันได้ทุกๆที่แหละครับทุกๆเวลา เราหวังว่าเราจะมาใช้เวลาดีๆร่วมกันที่นี่นะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณครูเก้งเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้พาน้องทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
คุณผู้ชมคะนอกจากการมาทำกิจกรรมนอกสถานที่ของน้องๆทั้ง สามสิบ คนจะต้องได้รับอนุญาตจากกรรมการบริหารโครงการมูลนิธิเด็กและผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหมู่บ้านเด็กสารรักมูลนิธิเด็กแล้วนะคะเด็กๆจะต้องมีคุณครูตามมาดูแลระหว่างการทำกิจกรรมด้วยแล้วตอนนี้ค่ะกิฟก็ได้มาอยู่กับคุณครูทรายค่ะสวัสดีค่ะคุณครูคะ
สวัสดีค่ะ
ครูทรายคะน้องๆที่มาในวันนี้ค่ะมีอายุเท่าไหร่บ้างคะ
เป็นเด็กช่วงอายุ สามถึงเจ็ด ขวบค่ะ ทั้งหมด สามสิบ คนค่ะ เด็กผู้ชาย ยี่สิบเอ็ดคน
อืม
แล้วก็เด็กผู้หญิง เก้า คนค่ะ
ครูทรายคะแล้วตอนที่น้องๆรู้ว่าจะได้มาเที่ยวเนี่ยค่ะพวกเขารู้สึกยังไงบ้างคะ
เด็กๆตื่นเต้นกันมากเลยค่ะ แล้วก็มีการทำการบ้านก็คือเรามีการเปิดในเว็บไซต์เกี่ยวกับสถานที่ที่เราจะมาค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เตรียมชุดเตรียมข้าวของไว้กันเรียบร้อยเลยค่ะ
อืมตื่นเต้นกันมากใช่ไหมคะครูทรายคะแล้วจากที่คุณครูได้อ่าอยู่คลุกคลีกับพวกเขาอะค่ะแล้วพวกเขาได้มาเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
สังเกตได้เลย reaction จากเมื่อวานนะคะ คือตอนช่วงที่เรากำลังเก็บข้าวของเนี่ยเด็กๆก็คือเหมือนแบบจินตนาการว่าเฮ้ยที่ที่เราไปจะเป็นยังไงและยิ่งวันออกเดินทางเนี่ยค่ะ ปกติแล้วเด็กๆจะตื่นกันหกโมงเช้า
ค่ะ
วันนี้เด็กๆเตรียมตัวตั้งแต่ตีห้าแล้วขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวใช่
โอ้โฮตื่นเต้นใช่ไหมคะตื่นแต่เช้าแล้วก็รีบทำให้เสร็จรอเรามารับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
แล้วเรามีโครงการที่ให้น้องๆได้ออกมาเที่ยวแบบนี้บ่อยไหมคะ
ถ้าเทียบเป็นปีการศึกษาค่ะ ปีหนึ่งก็จะประมาณ สาม ครั้ง โดยส่วนใหญ่สถานที่ที่เราไปอะค่ะ ก็จะเป็นสถานที่ปิด การที่จะได้มาเรียนรู้ธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างน้อย
คุณครูคิดว่าการที่น้องๆได้มาทำกิจกรรมแบบเนี้ยค่ะจะช่วยส่งเสริมทักษะอะไรพวกเขาบ้างคะ
ทางมูลนิธิเด็กของเราค่ะ ก็มีความยินดีมากเลยค่ะ ที่ทางปันฝันปันยิ้มอะค่ะ จัดโอกาสที่ให้เราได้มาสัมผัสธรรมชาติอะค่ะ
ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกว่าของเราอะค่ะ มีเด็กที่พัฒนาการล่าช้า บางคนกลัวพื้นผิวสัมผัส และกิจกรรมที่ทางปันฝันปันยิ้มเสนอเรามา คือว่ามีให้เด็กๆเล่นสไลด์โคลน มีการปลูกข้าวทำนา
ค่ะ
เราก็จะแบบมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
อืม
เพราะว่ากิจกรรมเหล่านี้จะเป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมสำหรับเด็กกลุ่มที่มีพัฒนาการล่าช้าได้เป็นอย่างดีอะค่ะ
คุณครูทรายคะคุณครูทรายอยากจะให้น้องได้มีโอกาสได้ออกมาทำกิจกรรมนอกสถานที่แบบนี้บ่อยๆไหมคะ
ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ผู้อุปการะท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาทางที่มูลนิธิเด็กได้ค่ะ จะเป็นการเปิดประสบการณ์ดีๆให้กับเด็กของเราด้วยค่ะ
ท้ายสุดนี้คุณครูทรายมีอะไรอยากจะฝากถึงกิจกรรมในวันนี้บ้างเชิญค่ะ
ทางมูลนิธิเด็กของเรานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณปันฝันปันยิ้ม แล้วก็ทุ่งทำนานะคะ ที่ให้โอกาสมา พาเด็กๆได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ แล้วเราก็หวังว่าในครั้งต่อไปอะค่ะ เราจะได้รับความอนุเคราะห์โอกาสดีๆเช่นนี้อีกค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณครูทรายแล้วก็คุณครูท่านอื่นๆด้วยที่มาช่วยดูแลน้องๆแล้วก็มาบอกเล่าถึงความรู้สึกของน้องๆให้ทางรายการปันฝันปันยิ้มและคุณผู้ชมทางบ้านได้ทราบด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะนอกจากความสนุกสนานที่น้องๆจะได้รับจากการทำกิจกรรมแล้วนะคะ ทางโครงการปันฝันปันยิ้มก็ได้เตรียมของเล่นขนมและเสื้อผ้ามาแจกน้องๆด้วย แต่ภาพรวมของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ตอนนี้กิฟได้มานั่งอยู่กับคุณเพียงเพนวงนิมิตกุล กรรมการผู้จัดการโครงการปันฝันปันยิ้ม สวัสดีค่ะ วันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้พาน้องๆมาเที่ยวในวันนี้ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าอิ่มใจนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วโครงการปันฝันปันยิ้มเนี่ยค่ะได้ทำโครงการเกี่ยวกับการสานฝันเพื่อน้องๆเนี่ยมาเป็นระยะเวลา สามถึงสี่ ปีแล้ว แล้วก็ยังคงที่จะดำเนินรายทางนี้ต่อไป ในแต่ละปีของปันฝันปันยิ้มเนี่ยจะมีโครงการในลักษณะนี้ประมาณครั้งถึงสองครั้ง โดยปกติแต่ก่อนเนี่ยเราจะพาเด็กๆจากต่างจังหวัดเข้าเมืองเพื่อที่จะเรียนรู้โลกในเมือง
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยเรามุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องของเด็กๆที่ยังขาดในเรื่องของประสบการณ์แล้วก็การเปิดโลกกว้างแบบนี้ อย่างปีนี้เราได้พาน้องๆมาเที่ยวที่ทุ่งทำนาแห่งนี้ ต้องบอกว่าตอนนี้เกษตรอินทรีย์ในบ้านเราเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่เปิดโลกกว้างหลากหลายมากขึ้น แล้วน้องๆเยาวชนในหลายๆมุมของสังคมได้เข้ามารู้จักเกี่ยวกับการเกษตรมากขึ้น น้องๆที่อยู่ในบ้านหรือในสังคมปิดหรืออยู่ในโรงเรียนปิด ที่จะต้องอยู่ประจำก็มีโอกาสน้อยลง ปีนี้เราได้พาน้องๆจากมูลนิธิเด็กบ้านทานตะวัน
ค่ะ
เข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตร ในมูลนิธิแห่งนี้ค่ะ มีน้องๆที่มาจากหลากหลายที่มากมายทั้งในเมืองทั้งต่างจังหวัด บางคนอาจจะเคยสัมผัส แต่อาจจะไม่ได้ครบวงจร
ค่ะ
เราแค่หวังว่า กิจกรรมในครั้งนี้อาจจะเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งเท่านั้นเอง เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยได้เห็นโลกต่างๆมากขึ้น ได้มีประสบการณ์ที่ดีมากขึ้น ให้ฝังลงไปในจิตใจของน้องๆ ให้เขารู้จักอ่อนโยนรักสัตว์รักธรรมชาติเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ แล้วมีโครงการหรือว่าโปรเจกต์ในการสานฝันน้องๆในปีนี้อย่างไรบ้างคะ
ในปีนี้นอกจากตอนต้นปีเราจู่หัวมาเลยอย่างนี้
ค่ะ
ปีนี้เราได้มาที่ทุ่งทำนานี้เป็นแห่งแรก ในปลายปีนี้นะคะ เรามีโอกาสที่จะได้พาน้องๆที่อยู่ในสังกัดของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้เข้ามาเยี่ยมชมในทุ่งทำนาแห่งนี้ หรืออาจจะเป็นที่เที่ยวที่อื่นต้องรอให้ท่านผู้ชมติดตามโครงการดีๆของปันฝันปันยิ้มต่อไปค่ะ
ค่ะ แล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงการช่วยเหลือสังคมในฐานะที่เราเป็น เอส อี รวมถึงภาคเอกชนในการทำเพื่อสังคมแบบนี้บ้าง
ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ภาคเอกชนตื่นตัวในเรื่องของการทำ ซี เอส อาร์ มากขึ้นในการทำเพื่อสังคมมากขึ้น
ค่ะ
แต่มันน้อยมากเลยค่ะที่จะมีหน่วยงานเอกชนจะจับมือร่วมกันกับภาครัฐ แล้วก็ทำให้สังคมในแง่มุมต่างๆดีขึ้น ต้องบอกว่าเรา ต่างคนต่างทำเหมือนกับเอกชนทำทำกับเอกชนมาเป็นระยะเวลาสมควรแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า เอส อี เป็นโครงการหนึ่งที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยสนับสนุน ต้องบอกว่าเราอยากจะให้ภาคเอกชนเข้ามาสนับสนุนร่วมกับภาครัฐ เพื่อจะทำให้ภาพลักษณ์แล้วก็จะทำให้โครงการต่างๆ มันเป็นรูปธรรมแล้วก็เติบโตใหญ่แล้วก็มีความยั่งยืนมากขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณเพียงเพนเป็นอย่างสูงนะคะในฐานะของตัวแทนโครงการปันฝันปันยิ้มที่ได้พาน้องๆมาเที่ยวแล้วก็ให้พวกเขาได้รับโอกาสดีๆในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ร่วมปันฝันรอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกลไม่นานในสักวัน
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะกิฟทีมงานทุกคนตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนก็รู้สึกมีความสุขไปกับน้องๆด้วยค่ะและคิดว่ากิจกรรมในวันนี้นะคะจะเป็นอีกหนึ่งความทรงจำดีๆของพวกเขาแต่ที่สำคัญค่ะคืออยากจะเห็นหลายหน่วยงานนะคะออกมาให้การสนับสนุนการทำกิจกรรมนอกสถานที่ของเยาวชนด้อยโอกาสให้มากขึ้นสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการปันฝันปันยิ้มแล้วค่ะวันจันทร์หน้าเวลาบ่ายโมงห้านาทีกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆในการแบ่งปันน้ำใจโอกาสและรอยยิ้มของผู้คนในสังคมได้ใหม่กิฟและทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วงคนดีใต้ผืนฟ้า
โครงการนี้ตั้งแต่แรกที่ทำผมทำเพื่อต้องบอกว่าทำเพื่อความสบายใจของผมราเมงที่ราคาไม่แพงทำให้ทุกคนได้กินผมก็มีความสุขแล้วแต่ทีนี้ถ้าเกิดคนที่ไม่มีเงินมาซื้อแปดสิบบาทเนี่ยแล้วผมให้เขาได้กินได้ตลอดเนี่ยผมก็ยิ่งมีความสุข ผมแอลราเมงอะครับเป็นพนักงานออฟฟิศทำงานประจำอยู่ครับแล้วก็ใช้เวลาหลังเลิกงานเนี่ยมาทำร้านราเมงเนี่ยครับเริ่มต้นของร้านนี้ก็คือไปกินราเมงที่ญี่ปุ่นดูแล้วมันก็คล้ายๆกับคนไทยที่ไปกินบะหมี่ต่างๆอย่างเงี้ยแล้วที่ญี่ปุ่นน่ะราเมงเป็นอาหารที่ไม่แพงทุกคนก็กินได้แต่พอมาอยู่เมืองไทยเนี่ยกลับเป็นอาหารที่แพงทุกคนไม่สามารถกินได้ก็เลยคิดว่าทำยังไงที่จะทำร้านราเมงแล้วทำให้ทุกคนสามารถกินได้ก็เลยเอารูปแบบร้านราเมงของญี่ปุ่นมาทำที่เมืองไทย โครงการปันอิ่มเนี่ยเป็นโครงการที่ต้องการให้ทุกคนได้รับประทานราเมงอร่อยๆราคาแปดสิบบาทที่ผมตั้งไว้เนี่ยคนทั่วๆไปจะดูว่ามันไม่แพงแต่ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่แปดสิบบาทเขาก็ไม่สามารถที่จะกินได้เด็กๆในชุมชนพอ เขาทานเนี่ยเขาก็อร่อยชอบใจแล้วผมก็บอกว่าให้มาทานบ่อยๆนะทีนี้ถ้าผมไม่อยู่เนี่ยเขาก็จะไม่กล้ามาทานผมก็เลยมีไอเดียว่าทำเป็นป้ายไว้และเขียนชื่อไว้ว่านายราเมงถ้าเกิดเห็นป้ายนี้สามารถหยิบป้ายนี้ไปแลกราเมงได้เลยโดยที่ผมไม่ต้องอยู่เด็กๆเขาก็จะมีความกล้ามากขึ้นเขาก็ไม่รู้สึกว่าเขามาขอหลังจากที่ทานแล้วเนี่ยก็จะมีกระดาษแผ่นเล็กๆแผ่นหนึ่งให้เขาเขียนความรู้สึกหรือเขียนขอบคุณคนที่ให้ก็จะทำให้เขาก็รู้สึกว่ารับประทานได้โดยที่เขาตอบแทนเราแล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเนี่ยมันทำให้เกิดการแบ่งปันในสังคมนี้ได้มันคือการที่ทำให้สังคมนี้ดีขึ้นที่สุดแล้วคือคุณต้องให้จากใจแล้วมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นจริงๆ ครับ
ให้รักที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน